จะกลับไป
สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายแฟนเพจแฟนคลับ ผู้ยังคิดฮอดแม่ใหญ่สังเวียนน้อยระฆังทองพ่อใหญ่หมอทองแคนโอ้หมอแคนทอง
หมอทองแคนนี่ล่ะ ก็ตีลังกา
<laughs> เอ้าก็เว้าไปซั่นล่ะเนาะ เว้าให้มันมีตรงตุยซั่นตัวหมอทองแคนหมอแคนทองช่อง YouTube ยายหม่องใหญ่ทองชาแนลผู้ร้องผู้ลำกับแม่ใหญ่หม่อง หรือว่าแม่ใหญ่สังเวียนน้อยระฆังทองนี่ล่ะ
เดิมมันละ
เหมือนเดิมคือเก่ามื้อนี้มีก่อนร้องก่อนลำมาต้อนมาฝากพี่น้อง ก่อนลำลองพี่น้องลำลองโขง คือฮอดผู้บ่าว
ของ
<laughs> คือฮอดผู้บ่าวลำลองโขงนำหาผู้บ่าวเสียนี่มาสิพ้อซ้ำบ่แล้วเนาะ
ปานนี้ก็คือฮอดจะบอกผู้บ่าว
เอาก่อนลำก่อนนี่อันเขาพาว่าแหม
บ่
อันก่อนนี่ก่อนว่าคือฮอดผู้บ่าวลำลองโขงลงหาผู้บ่าวนำหาผู้บ่าวพะนะ
หาตายน้ำได้จังไหน
โอ้
ไปลองโขงหมด
ก็เจ้าก็สิมีผู้ซอยอยู่ที่ซุมื้อนี้เนาะใส่เสื้อชูชีพไว้ซั่นตัวเอาพ่อใหญ่จะโปแค้นมันม่วนให้ข่อยก็แล้วกัน โอ้ย โอ้ยละน้อง ละเพิ่นว่าฟ้าเอ้ยจังว่าฟ้าห้องดีละทางหูเสบังไฟใหญ่ ละพวกเจ้าเล่าหนีมาอยู่บ้านใหม่คิดฮอดบ้านน้อเก่าคุณเวียงจันทน์กำแต่เก่าหลังบัวลอยวังเอ้ยโอ้ยนาโอ้ยนอนา เอื้องเมื่อแต่ลำทางสันหันทางยาวเจ้าทางลองเมื่อแต่ลำขั้นลองเลวอีนางนองสิลองโขงฟังเบิ่งเดืองฟังเสียงน้ำแตกปงตีตาดกระแสสินทางคุณเดือง ละพอแต่เหือเดินถึงหนองซองมองขันหาสู่ว่าสิเห็นหัวนายริมโขงลงเลียบตาเห็นก็เห็นตั้งแต่กามันมาห้องกากากามันห้องกากาพะวันได้นั่นอยู่ใส พระแต่นางจากไทยตุนแม่พระมารดาเป็นเวลา6 วันเลียบพนังน้ำน้ำฟังยินเสียงเงือขามตัดฟองกองสนั่น จากกลางคืนกลางวันแม่น้ำหันเจ้าเจ้าอยากเอาอายขึ้นนั่งเฮือโชคบ่มีน้ออายไก่มาทั้งท่าบอชมป่ากาป่าหมอขอให้หายสุขหอนสะเพาพายดอกไม้ไป ละบ่เห็นสีแกนไทยได้รับแต่สายลมได้ชมฝูงฝอยนกสดงวมเงาเมาบาเห็นลาแต่ขาแม่บาน ดูตาการอยู่ตาม ฟัง โอ้ยเดนอตามพนังคันธาน้ำงามเทตั้งแต่ชายนาว่าไหลละใจอายไหลลองน้ำโขงลงจากเขาผู้พานดอกพานโขงขวงขันอาจจะจัลใจโอโอแดงนอ คิดหัว ดคง แล้วคุณพี่เอ๋ยเลี้ยวไปดูไฟเบื้องเวียงเวิงว่าอยู่ถึงมองเห็นฟ้าเบื้องวางหัวใจวันวินเวียนคือดังคงเขียนหันละปันแต่ใจน้องอีนางมองขันหาอายแสนอะไร อายไก่ ยิง โอ้ยเดนอกรุงศรีสัตนาคตั้งอยู่รอตะลิงน้ำจะเผาคำดอกมันไป ละบ่เห็นละสีแกนไทยได้รับแต่สายลม ได้ส้มฝูงฝอยนกสดงวมเงาเมาบาง เห็นละแต่ข้าแม่บ้านอยู่ตะการเด้อตามฟัง ตามผนังผาน้ำงามแท้ตั้งแต่ชายมองเห็นฟ้าเบื้องวางหัวใจวันวินเวียนพ่อปันกงเขียนหันปันแปรแก่นองอีนางมองขันหาอายแสนอะไร อายไก่ ยิง แล้วกรุงศรีสัตนาคตั้งอยู่รอตะลิงน้ำสะเพาข้ามดอกไม้ไป ลีผีนั้นอยู่ใต้แม่น้ำใหญ่ฟ้องฝดอดก็อดเด้อใจยาคันอิงคันถึงบ้านประวัติการตอนนี้มีมังตั้งแต่ก่อนมีนครใหญ่กวงขวงขันบาลันเลืองเมืองนั้นน้ำแก่นไทยนางเอกผู้ลือหยดปรากฏในคะแนนดินผู้บ่าววินน้ำหน่อยละซื้อว่านางกันเขียวคอมจอมพนางเอ้ยสุทยิง ท้าวนครเวียงจันทน์เล่าคิดจากกอมจริงสิ่งสอนชอบแม่คุณ เกณฑ์เอาพ้นนับล้านสุดยานนาทีทองเขากะกองยังหินขนังผู้ขนูลำน้ำกะวนเวียนขึ้นในนครขั้นเอา อัง จนเป็นวังขั้นใหญ่เยินเงากวงดอกหลวงไหล ละแต่นั้นพระว่าไทยเลยตื่นหมูเสนามลงสู่นาว่าหลวงหลวงเลยไปหาน้องเพราะว่านางเขียวก้อมจอมพานางเอ้ยได้ฮ้อนเฮงน้ำหักไหลเล่งเข้านครเจ้าสิจุ่มจุ่ม นางเลยนบนอบนิ้วไหวพออินทามอีละจึงแปลงเป็นเวียงแวดละวงวันล้อมเขาจังหอมน้ำใบว่าผู้เวียงเฮียกสื่อแต่นั้นน้ำลาดล้นส้นก่อนว่าทอนผู้จนว่าแตกบูบูหลู่ลังพานั่งหินทำให้นาว่าหลวงท่วมจุ่มลงน้ำเขาเอาน้ำมาตั้งผู้สะเพา เก่า เยือน ส่วนว่าผู้ทดน้ำอยู่ข้างกำบาลีผีเพราะว่าตั้งแต่กี้ผู้มันขาดเป็นวังเดี๋ยวนี้ยังลือหยดหยาดขามคนยานเพื่อพิหารเดินข้ามตามกระแสบ่ได้อยู่ ยังบ่พบหมอมสู่ดูแล้วออกว่าเป็นเลยสิกลับสู่แค้นแดนเก่าเมืองกอสอคุณพี่เอ๋ยให้มาขอนุ่งคานอดโปรดปานเด้อปังนี้ คิดไหลเด้อคิดเมื่อตนนี่นางดันเดินสะเพา จะลอย ลอง ของแห้งยาวน้อยแห้งเยินไว้ น้อง ลองสู่บังเอ้ยน้อง ลองสู่บังโอ้ยเด้ น้อง เอ้ยน้อ น้อ เด้อ ละนา มานำหาปานใดก็บ่พ้อ หาว่าสิพ้อผู้บ่าวเจ้าของก็บ่เห็นจักคนมีแต่หมู่ตึกสอนย้อนแหอยู่นำฝั่งโขงเนาะพี่น้องเนาะ มิฉะนั้นก็ ก่อนลำสมัยเก่าๆตั้งแต่ผู้ขาบ่ทันได้เกิดพุ่นละคือก่อนลำก่อนนี้ไปสอบพ้อ
ปะโธ่คือจื่อได้
เอ้า ลำอยู่บ่เซาเนาะ
ติ
ก็จื่อได้เนาะ ตัวมันม่วนก็เลยเอามาลำให้พี่น้องฟังซื่อๆ ดอก คันหาพี่น้องม่วนคือข่อยซั่นดอกว่า มิฉะนั้นก็อย่าลืมเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องยูทูบยายหม่องใย่ทอง ชาแนล ต้องการหมอร้องหมอลำ ไปสืบส่องสลองงานก็โทรมาหาแม่ใหญ่สังเวียนนี่ล่ะ 087 864 2048 เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณ
มักแต่หม่องลงท้ายนี่ล่ะว่าติ